เอาเงินมาขอดู 1,000
แม่มี100
ร้อยเดียวร้อยเดียวจะไปซื้ออย่างนี่เอามา1,000ดูใจ
บ่มีลูกบ่มีแม่บ่ได้เสียงไว้ใส่บ่มี
เอามา เอามา
บ่มีลูกบ่มี
คอบ มึงจะเห็นหยังแม่อะ บีมอยากเอาบักคอบไปบำบัดยา
บ่เด้อลูกบ่เด้อแม่บ่อยากให้น้องไป แม่ย่านมันลงแดงมันสิอดตายก่อน
ถ้าแม่ย่านแต่มันลงแดงตายจังสี่มีแต่แม่กับบีมนี่ล่ะที่จะเป็นทุกข์อยู่จังสี่น่ะ
เบิ่งน้องไปอีกจักวางเนาะลูกเนาะเพื่อน้องมันสิดีขึ้น
แม่แล้วแม่สิท่าอีกโดนปานใดท่าจนมันบ่เหลือความเป็นคนเลยติแม่
บีม บักขอบมันไปใส แม่บ่เห็นน้องตั้งแต่มื้อคืนนี่เด้นี่
บีมกับบ่รู้คือกันนะแม่
แม่ย่านมันเกิดเรื่องกับน้องน่ะบีมไปตามน้องให้แม่แน่
โอ้ยแม่ แม่บ่ต้องคิดมากดอกเดี๋ยวมันก็กลับมามัน20ละเด้มันเบิ่งเจ้าของได้น่าแม่บ่ต้องไปห่วงมันหลายดอก
บีม บีมก็ฮู้ว่าแม่เนี่ยฮักน้องส่ำใด บีมไปตามน้องให้แม่แน่ลูกไป
โอ้ย แม่งเอ้ย
มาแล้วบ่ลูก เป็นยังไง หิวบ่
โอ้ยรำคาญ สิกินอีหยังนี่ กินขี้ปากคนนี่ติ
บักคอบ มึงคือเว้าจังสี่นี่กูเป็นเอื้อยมึงเด้นี่ก็แม่มึงแล้วพวกกูเป็นคนอื่นหม่องใดฮะ
รำคาญว่ะ
แม่บ่ต้องไปคิดหลายดอกคันมันบ่กินนะก็บ่ต้องไปเซ้าซี้มัน
ก็แม่ก็แค่อยากให้มันได้กินข้าวกินน้ำ แม่ย่านมันหิว
แม่ อาการจังซี่นะมันบ่หิวดอกมันน่ะเพิ่งไปเติมยามาจนเต็มจนมันอิ่มแล้วล่ะมีแต่มันสิไปนอนแล้วก็ตื่นอีกเทื่อนึงจะหาแนวกินตอนแลงพุ่นล่ะ เออแม่ บีมว่า บีมมีเรื่องจะปรึกษาแม่อะ บีมอยาก เอาบักคอบไปบำบัดยา
บ่เด้อลูกบ่เด้อแม่บ่อยากให้น้องไป แม่ย่านมันลงแดงมันสิอดตายก่อน
แม่ฟังบีมก่อนบีมว่าท่านจบเลย แม่น่ะควรปล่อยว่างเรื่องมันได้แล้วถ้าแม่ย่านแต่มันลงแดงตายจังสี่มีแต่แม่กับบีมนี่ล่ะที่จะเป็นทุกข์อยู่จังสี่น่ะ
บ่เด้อลูกบ่บ่บ่ แม่บ่อยากให้น้องไป บิม เบิ่งน้องไปอีกจักวางเนาะลูกเนาะเพื่อน้องมันสิดีขึ้น
แม่ แล้วแม่สิท่าอีกโดนปานใดท่าจนมันบ่เหลือความเป็นคนเลยติแม่
บีม ก็บักขอบมันเป็นลูกชายคนเดียวของแม่ถ้าเกิดน้องเป็นอีหยังไปน่ะ บีมสิเอาน้องคืนแม่ได้บ่
แม่ แล้วบีมบ่แม่นลูกแม่ติ บีมบ่แม่นลูกที่เกิดจากท้องแท้ๆของแม่ติ
แม่งเอ้ย มันอยู่ไส
ขอบ ไปหยังลูกอยากได้อีหยัง
เข่าเด้ เข่าอยู่ไส บ่ฮู้ติตื่นมาคนมันต้องได้กินข้าวนะ แม่งเอ้ยวะ
เออถ้าแม่จะเข้าเดี๋ยวแม่เอาไปให้เดี๋ยวนี้ละ
แม่ นี่แม่อย่าบอกเด้อว่าเวลาที่บีมไปเฮ็ดงานน่ะแม่เฮ็ดแบบนี้ให้มันสุเทือน่ะ
แมน แม่ลืมเตรียมไว้ให้มัน มันหิวมันก็เลยโวยวายแบบนี้แหละลูกเป็นปกติของมันดอก
ปกติ โวยวายเนี่ยนะมันปกติ
เออ จะไปถือสาน้องเถอะลูก กับข้าวซ้ำเนี่ยแม่เฮ็ดให้มันได้
ซัวยังไม่กูกิน
ขอบ
ซัวของเหลือไม่กินหามาตั้งแต่
บ่ได้ลูกกับข้าวนี่แม่เขาก็เฮ็ดแล้ว บ่ทันมีผู้ใดกินจักเทื่อ เฮ็ดแล้วแม่ก็เอามาให้ครอบเลย
กูบ่เชื่อ พวกสูน่ะมันเห็นแก่ตัวเอาของเหลือๆมาให้กูกิน ของดีๆเนี่ย สูเก็บไว้กินกันเองเป็นบ่
มึงนั่นแหละเห็นแก่โตบักคอบข้าวมันก็ดีปานนี้ล่ะมึงจะกินดีซ้ำใดฮะเว้าซัวให้แต่แม่กับกูแล้วมึงดีปานใดถึงได้กล้าเว้าคำนี้ออกมาคอบ
มึงบ่ต้องมายุ่งกูอีเบียม กูไม่ได้ขอให้มึงหาให้กูกิน
กูก็ไม่ได้อยากจะหายมึงสแตกดอกต่อให้มึงขออีหลีอ่ะกูก็บ่หายผีขี่ยาแบบมึงดอกเปลืองแห้งกูซื่อๆ
มึงอีเบียม
อย่าลูกอย่า บีมแม่ขอละลูกอย่าต่อปากต่อคำกับน้องมันเลยเด้อ ขอบแม่ขอคือกันลูกไปถามแม่อยู่ในห้องไปเดี๋ยวแม่เฮ็ดกับข้าวไปให้ใหม่เด้อลูกเด้อ
เออ แม่
เอาไปหยังลูกหิวแล้วบ่
เอาเงินมาขอดู1,000
โอ้ยแม่บ่มีปานนั้นดอก เอ้าแม่มี100
ร้อยเดียว ร้อยเดียวจะไปซื้อหยังนี่เอามา1,000
บ่มีลูกแม่มีซ้ำนี่ละ
บ่เสือ แม่เอาเงินไปใส่แม่จะไปใส่อยู่ใส่
บ่มีลูกบ่มีแม่บ่ได้เสี่ยงไว้ไสบ่มี
ออกมา ออกมา
บ่มีลูกบ่มี
คอบ มึงจะเห็นหยังแม่อะ
มึงมาก็ดีแล้วไอ้เบียม เอาเงินแม่กูด้วย1,000
บ่กูบ่ให้
บีมให้น้องไปก่อนเด้อลูกเดี๋ยวแม่สิหาคืน
แม่
บีม แม่ขอละ
สำนีก็แล้ว ต้องให้กูได้ด่าก่อนเนาะค่อยจะให้กูเนี่ย
บีม แม่ขอบคุณหลายๆเด้อที่ซอยแม่
แม่ บีมสิทนกับมันเทื่อนี่เป็นเทื่อสุดท้ายแล้วพ่อบีมสิบ่ยอมให้เงินที่บีมหาได้อะจะต้องมาเบิดไปกับสิ่งที่มันบ่เกิดประโยชน์แบบนี้อีก
บีม
แม่ บีมอะสิบ่ใจอ่อนกับคำเว้าแม่อีกแล้วบีมบ่ได้อยากจะเป็นคนใจร้ายเลยแต่ที่บีมต้องเฮ็ดแบบเนี้ยก็เพื่ออนาคตของบีมกับแม่ แล้วแม่ก็กลับไปคิดให้มันดีๆว่าแม่ควรสิตามใจมันแบบนี้อีกต่อไปบ่
บีม แม่ขอร้องแล้วเด้อลูกเด้อจะเฮ็ดกับน้องมันแบบนั้นเลย
บีมต้องเฮ็ด พ่อบีมบ่รู้เลยว่ามือใดมันสิลุกขึ้นมาบีบคอเฮาถ้ามันบ่ได้สิ่งที่มันต้องการนะ บีมจะต้องปกป้องเจ้าของและก็ต้องปกป้องแม่นี่ล่ะคือสิ่งที่บีมต้องการ แม่ อันนี้มื้อวานบีมลืมเอาให้อะ
ขอบใจหลายๆเด้อลูก
จ้าแม่ ข้าสันเดี๋ยวบีมขอตัวไปเฮ็ดงานก่อนเด้อ
จ้า เอา มาแล้วบ่ลูก ไหวบ่
โอ้ยยังไม่ยุ่ง เอาเงินมาขอดู5,000
แม่บ่มีปานนั่นดอก ใจเย็นๆเด้อลูกมาฮอดแล้วก็ไปนอนพักซะก่อนลูกไป
โอ้ย ก็บอกว่ายังไม่ยุ่ง เอาเงินแม่กูด้วยเนี่ย5,000เนี่ย
แม่บ่มีให้ดอก
ยังมาตัว กันจัน กูไปหาเองก็ได้
ขอบ แม่บ่มีให้ดอกลูก
มันอยู่ใส มันอยู่ใส หาไม่กู
หยุดก่อนลูกหยุดก่อนอย่าเฮ็ด
มันอยู่ใส แม่เลยมันอยู่โอ้ย มันอยู่ใส มันอยู่ใส กูพอเงินแล้ว สมมติเสียงเตะดังโจรนี่ดีเนาะ กูได้เงินแล้วไปดีกว่า
โอ๊ย แม่ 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 มันเกิดอิหยังขึ้นนะแม่ แม่แม่ตื่นแม่แม่ แม่ ฮัลโหลค่ะคุณตำรวจแจ้งความนะคะ รถโรงพยาบาลมาด้วยนะคะ แม่ แม่เป็นยังนะแม่แม่แม่ พ่อ มึงสิไปใส่มึงอยู่เดี๋ยวนี้เลย
ออกไป มึงต้องมายุ่งกูจะไปใส่กับเรื่องของกู
กูบ่ให้มึงไปใส่ทางนั้นคอบมึงเห็นแม่กูลำเป็นแบบเนี้ยมึงอ่ะย่อมหมอบตัวดีๆซะคอบกูขอลองละ
กูบ่หมอบ ไม่ยังกูต้องหมอบว่ะ
คอบ กูขอลองละ ในฐานะที่กูเป็นเอื่อยมึง มึงหมอบตัวซะคอบกูอ่ะบ่อยากให้มึงถลำลึกกับยาไปหลายกว่านี้แล้วอ่ะ
มึงจะมาสอนกูไอ้เบม พวกมึงสองคนมีหน้าที่หาเงินให้กู กับหาเขาให้กู ยังไม่อยู่กับชีวิตกู
คอบมึงนี่มันมาสำนึกบุญคุณอีหลีเนาะที่แม่กูยอมอดหลับอดนอนประคบประหงมมึงเป็นอย่างดีทั้งที่มึงมาเป็นลูกแท้ๆของแม่กูอะมึงยังคิดมาได้เลยอะ
อีเบม มึงเอาความลูกแท้ๆของแม่มึงเด้
เออ ที่กูบ่อยากว่าอะเพราะกูเห็นว่ามึงเป็นน้องกูอีหลี แต่ที่มึงเนี่ยกูต้องเว่าเพราะกูอยากให้มึงคิดได้ กูจะบอกอย่างไห้เด้อที่แม่กูได้เลี้ยงมึงอะก็เพราะว่าแม่มึงตายแต่ที่ขอนมึงออกมาแล้ว แม่กูอะเลี้ยงมึงดีกว่ากูที่เป็นลูกแท้ๆด้วยซ้ำ เป็นอย่างมึงก็มาสำนึกนะฮะ มึงอะมันเป็นคนทรพีทรพีกับทุกคนเลยปะครับ
อีเบมมึง นี่มึงจะตายแท้
ขอบอย่าเห็นอย่างเอื่อยเลยแม่ขอละ แม่ขอละ
มึงอย่ามายุ่ง มึงจะตายแท้แล้วมั้ยเนี่ย
เฮ้ยหยุดอย่าขยับยกมือขึ้น
มึงอีเบียม กูฝากไว้ก่อน กูออกมากูบอกคืนพวกมึงสองคนแท้
เฮ้ยไปขึ้นรถไม่ได้ออกมาไงดอกมึงถือห้องเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ขอบแม่ขอโทษ
แม่ แม่บ่ต้องห่วงมันเด้อถ้ามือใดดีครบมันคิดได้อะบีมก็พร้อมจะให้โอกาสมัน
วาสนาได้เกิดมาเป็นผู้ข้าบ่ลืมพระคุณพ่อ บ่ลืมพระคุณแม่อันยิ่งใหญ่ให้จำว่าความตายนี้มันแขวนคอสู่บาดยางอย่ามั่งสร้างแต่ความทุกข์ให้พ่อแม่เพิ่นคิดนำนะคุณแม่มีล้นฟ้าไกลดอกห่างภูเขาเฝ้าตอบแทนผู้เฒ่าก่อนเจ้าสิบ่ทันสายจังเฮาตอนนี้ที่ยังแต่พ่อขาดแม่มีสุอย่างแท้แท้แต่ขาดผู้